You see many things now.
อืม
Make video.
Can make yes people drink so much minerale aber der น้ำพุดื่มได้พี่น้อง
Coke. Ist Name Wallis, Wein vom Wallis, Johannis.
โยฮันเน
Lustig,
ฮ้อนคักหลายพากันเล่นน้ำมึง
wenn in Wallis, wenn in Wallis trinken Wein.
อือฮึ <laughs>
Perfekt.
ฮ้อนหลายพากันเล่นน้ำ นักท่องเที่ยวพี่น้องอ๋ออ๋อล่มนั่นโอ้ Springen den Mädchen am Boden Springen vom Spielen war sie froh พากันเล่นน้ำ พ่อแม่ลูกอีนางน้อยล้มหัวเข่าถลอกเสียงเพิ่น อย่าฮ้องแรงหลายลูก ตาแว่นเอาน้ำไหลหดเอื้อย เปียกเบิด <laughs> แว่นเอ้ยแว่น เอามาอีกแล้ว ปิดเสียงมาหันเด็กน้อยเล่นน้ำเสียงเขามันฮ้องแรงพ่อแม่พามาเที่ยวย่างแล้วมันไปเห็นนั่นเห็นน้ำไหม เปิ้นไม่ได้กวนสวัสดีจ้า เด็กน้อยมันพากันเล่นน้ำจะได้เบิ่งใจเบิ่งพู้นน่ะ มันเสียงดังก็เลยปิด สวัสดีครับ เปิ้นเด็กน้อยเล่นน้ำแล้วมันเสียงดังข้อยก็เลยปิด มาเที่ยววาริศเอ้ยไม่ใช่วาริศ what name บริก มาเที่ยวบิ๊กเด้อบริกบ่แม่นวาริศจ้ะ ก็นั่งกินน้ำโค้กอยู่พอดีเด็กน้อยมันเล่นน้ำเสียงดัง ก็เลยปิดไว้ ขอบคุณค่ะ Hello Max
Nature
แม่ <laughs> อืม นั่งอยู่ห่มพากันกินโค้กค่ะพี่น้องกินโค้ก คุณมาร์คขอบคุณนะคะคุณมาร์ค โอ้ยเสียงเด็กน้อย อ๋อ อันนี้อยู่ต่างประเทศค่ะ อยู่ต่างประเทศเด้อ คุณเปิ้ล
Piazza Grande vom Brick hier, Piazza Grande.
อือฮึอือฮึ อยู่ต่างประเทศจ้า เพราะว่าอันนี้อยู่โซนยุโรปจ้าก็เลยทางหมู่เจ้ามันก็เลยมืดทางหมู่ข่อยมันก็เลยยังบ่ทันมืดหัวก็ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมง สี่โมงก็ว่าโอ้ยอย่าฮ้องหลาย ลงก่อนนะคะ เด็กเล่นเสียงดังเสียงเข้า เด็กร้องตะโกน